สวัสดีค่ะ พี่ใบเตยค่ะ
น้องใบบัวค่ะ
วันนี้เราก็มากินบิงชูนะคะ ที่ร้าน
เออ ผิดปกติแล้ว พี่ใบเตยเมื่อกี้เพิ่งไปถ่ายคลิปกับน้ำโมไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะนั่นตอนนี้นะคะ เราก็อยากกินบิงชูเราก็เลยมาร้านนี้นะคะ มันอร่อยมากติดใจนะคะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลย
เด หยุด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  เขาห้ามเอาหมาเข้ามาค่ะเดี๋ยวน้องใบบัวออกไปกันค่ะ ไม่ใช่ เข้าไปกันเลยค่ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็สั่งบิงชูมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามา นี่ค่ะเป็น สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ อ่ะค่ะขยับมาหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ มาค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีนมข้นใส่ในนี้ ค่ะเอาผักออกค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ ขอโทษนะคะที่ใส่เยอะค่ะ ด้านหน้ามีไหมอ่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
น้องใบบัวอาจจะใส่เละหน่อยนะคะ
เละสวยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ใส่เยอะมาก โอ้ดูดิค่ะ โอ้ น่ากินมาก
อืม อืม อืมมันมันเริ่มแข็งอ่ะ
อืม
อืม
อืม โรยเต็มแล้วนะคะ เนื้อมันนะคะ โอ้โห มันหิมะเลย
มันเป็นเกล็ดเกล็ดสตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก อร่อยค่ะ
อร่อยสุดๆค่ะ มีหลายอย่างให้เลือกค่ะ แต่เราชอบกินสตรอเบอรี่เราก็เลยสั่งมานะคะ
เพราะว่า ใบบัวส
สตรอเบอรี่ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า
ตรอเบอรี่
ใบบัวสตรอเบอรี่ ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะญี่ปุ่นด้วยนะคะ
พี่เตยด้วยค่ะ
สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นคืออะไรลูก
ลูกโต โตมาก
โตมาก แต่บ่ว่านค่ะ
งั้นกินกันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ